สวัสดีครับ สมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านนะครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกันคลิปนี้ผมก็ได้นำหวยฮานอย งวดประจำวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลงคลิปให้กับสมาชิก ท่านผู้ชมที่กำลังหาข้อมูลแนวทางหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับ ฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย วี ไอ พี ผมก็ได้มีเลขสูตรที่ได้คำนวณ เลขเด่นประจำหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนำมาสรุปจากผู้ชุดสามตัวสองตัวบน สองตัวล่างให้กับสมาชิกดูเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจในการซื้อสลากหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้แนะนำการสรุป เลขเด่นหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยหวยฮานอยเพื่อหาเลขตัวเด่น จับคู่สามตัวสองตัวบนล่างเป็นแนวทางการซื้อสลากหวยฮานอยพิเศษ ปกติ วี ไอ พี เท่านั้นโปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาสรุปผลการออกสลากหวยฮานอยงวดประจำวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันก่อนครับ ผลการออกสลากหวยฮานอยพิเศษทำการออกในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีรางวัลเลขท้ายสามตัวบนออก ศูนย์ สี่ สี่ สองตัวบน สี่ สี่ เลขท้ายสองตัวล่าง แปด สอง ผลการออกสลากหวยฮานอยปกติทำการออกในเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีรางวัลเลขท้ายสามตัวบนออก หก ห้า เจ็ด สองตัวบน ห้า เจ็ด เลขท้ายสองตัวล่าง เจ็ด เก้า และผลการออกสลากหวยฮานอย วี ไอ พี ทำการออกในเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที รางวัลเลขท้ายสามตัวบนออก แปด สอง แปด สองตัวบน สอง แปด เลขท้ายสองตัวล่าง ศูนย์ เก้า นี่คือผลการออกสลากหวยฮานอยพิเศษปกติและ วี ไอ พี งวดประจำวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมครับมาสรุปเลขเด่นนะครับประจำหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยครับจากการนำเลขท้ายสามตัวบนหวยฮานอยปกติ ซึ่งออกหก ห้า เจ็ดนะครับมาเป็นแนวทางการคิดคำนวณหาเลขเด่นแต่ละหลักครับหลักร้อยครับ นำเลขหกคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักร้อยได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณสี่ตัวครับสี่ตัวคำนวณได้มีหนึ่ง สอง หก แปดครับหนึ่ง สอง หก แปดหลักสิบครับ นำเลขห้าคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักสิบได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณสี่ตัวครับสี่ตัวมีหนึ่ง สี่ แปด เก้าครับหนึ่ง สี่ แปด เก้าและหลักหน่วยครับนำเลขเจ็ดคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วยได้เลขเด่นจากสูตรที่คำนวณสี่ตัวครับสี่ตัวมีสอง สาม สี่ เจ็ดครับสอง สาม สี่ เจ็ด นี่คือเลขเด่นหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยหวยฮานอย งวดประจำวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมครับมาดูการจับคู่ชุดสองตัวบนครับ ผมนำหลักสิบสี่ตัวหนึ่ง สี่ แปด เก้าจับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัวสอง ห้า สี่ เจ็ดจะได้ชุดสองตัวบนดังนี้ครับหนึ่งวางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวนะครับ จะได้หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ดครับสี่วางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวจะได้สี่ สอง สี่ สาม สี่ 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 เจ็ด แปดวางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวครับจะได้แปด สอง แปด สาม แปด สี่ แปด เจ็ดนะครับเก้าวางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวครับจะได้เก้า สอง เก้า สาม เก้า สี่ เก้า เจ็ดครับรวมทั้งหมดในชุดสองตัวบนสิบหกชุดด้วยกันครับมาลุ้นครับสิบหกชุดนี้เป็นชุดเต็มๆที่ยังไม่ตัดครับส่วนชุดเด่นครับ ชุดเด่นผมก็จะตัดจากสิบหกชุดให้สมาชิกดูครับมาดูที่หลักสิบนะครับหลักสิบสูตรคำนวณสี่ตัวครับหนึ่ง สี่ แปด เก้าครับหนึ่ง สี่ แปด เก้าดึงสองตัวครับดึงสองตัวดึงเลขสี่ครับดึงเลขสี่และดึงเลขเก้าครับวางที่หลักสิบครับหลักหน่วยสูตรคำนวณสี่ตัวครับสอง สาม สี่ เจ็ดครับสอง สาม สี่ เจ็ดดึงสองตัวครับดึงเลขสองครับดึงเลขสองและดึงเลขเจ็ดครับวางที่หลักหน่วยครับผมจะนำหลักสิบ สองตัวสี่และเก้าจับคู่หลักหน่วยสองตัวสองและเจ็ดนะครับจะได้ชุดเด่นสองตัวบนหวยฮานอยดังนี้ครับชุดเด่นสองตัวบนที่สรุปจับคู่ไว้ก็มีสี่ สอง สี่ เจ็ด เก้า สอง เก้า เจ็ด สี่ชุดครับสี่ สอง สี่ เจ็ด เก้า สองและเก้า เจ็ด สี่ชุดในสี่ชุดนี้เป็นชุดเด่นสองตัวบนหวยฮานอยชุดตรงๆมาลุ้นครับ สี่ชุดเด่นจะมาตามสูตรคำนวณหรือไม่ครับส่วนชุดสามตัวบนครับชุดสามตัวบนมาดูหลักร้อยครับหลักร้อยสูตรคำนวณได้สี่ตัวครับหนึ่ง สอง หก แปดครับหนึ่ง สอง หก แปดผมดึงสองตัวครับดึงเลขหนึ่งครับดึงเลขหนึ่งและดึงเลขสองครับวางที่หลักร้อยครับนำมาจับคู่กับชุดเด่นสองตัวบนสี่ชุดนะครับสี่ สอง สี่ เจ็ด เก้า สอง เก้า เจ็ดครับจะได้ชุดสามตัวบนหวยฮานอยดังครับชุดสามตัวบนที่ผมสรุปจับคู่ไว้ก็จะมี หนึ่ง สี่ สองครับหนึ่ง สี่ สอง สอง สี่ เจ็ด หนึ่ง สี่ สอง สอง สี่ เจ็ด หนึ่ง เก้า สอง หนึ่ง เก้า สองและสอง เก้า เจ็ด สอง เก้า เจ็ด สี่ชุดครับ ในชุดสามตัวบนครับที่สรุปจับคู่เด่นไว้สี่ชุดหนึ่ง สี่ สอง สอง สี่ เจ็ด หนึ่ง เก้า สองและสอง เก้า เจ็ดทั้งหมดสี่ชุดในสี่ชุดนี้ครับชุดเด่นครับเน้นไปที่นะครับเก้า สอง เก้า เจ็ดนะครับเด่นเน้นไปที่สอง เก้า เจ็ดครับรองไปที่หนึ่ง สี่ สองครับลองหนึ่ง สี่ สองเน้นสอง เก้า เจ็ดลองหนึ่ง สี่ สองนะครับนี่คือชุดสามตัวบนหวยฮานอยครับส่วนชุดสองตัวบนทั้งหมดสี่ชุดครับสี่ สอง สี่ เจ็ด เก้า สอง เก้า เจ็ดชุดเด่นเน้นไปที่เก้า เจ็ดนะครับเด่นเน้นไปที่เก้า เจ็ดรองไปที่สี่ สองครับรองสี่ สองครับนี่คือชุดเด่นชุดเน้นและชุดรองในชุดเลขท้ายสามตัวบนสองตัวบนของหวยฮานอยมาได้ทั้งสามฮานอยครับพิเศษปกติและ วี พี ครับสูตรคำนวณสูตรนี้เน้นไปที่ฮานอยปกติรอบ สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับมาดูสองตารางกันต่อครับ เลขท้ายสองตารางหวยฮานอยปกติงวดล่าสุดครับวันที่ยี่สิบสี่มีนาคมออกเจ็ดเก้าครับ ล่าสุดออกเจ็ดเก้านะครับหลักสิบครับนำเลขเจ็ดคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักสิบได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณสี่ตัวครับสี่ตัวคำนวณได้มีหนึ่ง สี่ เจ็ด เก้าครับหนึ่ง สี่ เจ็ด เก้าหลักหน่วยครับนำเลขเก้าคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วยได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณสี่ตัวครับสี่ตัวมีเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ครับเจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะครับนี่คือเลขเด่นหลักสิบและหลักหน่วยเลขท้ายสองตัวล่างของหวยฮานอยงวดประจำวันที่ยี่สิบห้ามีนาคมครับมาดูการจับคู่ชุดสองตัวล่างครับผมนำหลักสิบสี่ตัวครับหนึ่ง สี่ เจ็ด เก้าจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ครับจะได้ชุดสองตัวล่างดังนี้ครับหนึ่งวันหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวครับจะได้หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์ สี่วางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวครับจะได้สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้า สี่ ศูนย์ครับเจ็ดวางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวครับจะได้เจ็ด แปด เจ็ด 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 แปด เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์ครับเก้าวางหลักสิบจับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัวจะได้เก้า เจ็ด เก้า แปด เก้า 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 ศูนย์นะครับรวมทั้งหมดในชุดสองตัว ล่างครับสิบหกชุดด้วยกันครับเรื่องครับสิบหกชุดนี้จะมาตามสูตรหรือไม่ครับส่วนชุดเด่นครับ ผมก็จะตัดจากสิบหกชุดให้สมาชิกดูครับมาดูที่หลักสิบครับหลักสิบสูตรคำนวณได้สี่ตัวครับหนึ่ง สี่ เจ็ด เก้าครับหนึ่ง สี่ เจ็ด เก้าดึงสองตัวครับดึงเลขสี่ครับและดึงเลขเก้าครับวางที่หลักสิบนะครับหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยสูตรคำนวณได้สี่ตัวครับ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ครับเจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะครับคำนวณสี่อ่าเจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะครับ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ในสี่ตัวนะครับเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ผมดึงสองตัวนะครับดึงสองตัวดึงเลขเจ็ดครับดึงเลขเจ็ดและดึงเลขแปดครับดึงเจ็ดและแปดวางที่ หลักหน่วยครับนี่คือ หลักสิบและหลักหน่วยครับมาดูชุดสรุปเด่นครับชุดสรุปเด่นผมนำหลักสิบสองตัวสี่และเก้าครับจากคู่หลักหน่วยสองตัวเจ็ดและแปดครับย้ายชุดเด่นสองตัวล่างหวยฮานอยดังนี้ครับชุดเด่นสองตัวล่างที่สรุปจับคู่ไว้ครับก็มีสี่ เจ็ด สี่ แปด เก้า เจ็ด เก้า แปด สี่ชุดครับสี่ เจ็ด สี่ แปด เก้า เจ็ดและเก้า แปด สี่ชุดในสี่ชุดนี้เป็นชุดเด่นสองตัวล่างชุดตรงๆครับมาลุ้นครับชุดเด่นสองตัวล่างนี้จะมาตามสูตรเลยครับทั้งหมดสี่ชุดชุดเน้นครับเน้นไปที่นะครับเน้นไปที่สี่ เจ็ดนะครับเน้นไปที่สี่ เจ็ดนะครับรองไปที่ เก้า แปดครับเน้นสี่ เจ็ดรองเก้า แปดนี่คือชุด เด่นนะครับชุดเน้นและชุดรองเลขท้ายสองตารางจากทั้งหมดสี่ชุดมาลุ้นครับสี่ชุดเด่นและชุดเน้นชุดรองจะมาตามสูตรคำนวณหรือไม่นี่คือข้อมูลแนวทาง หวยฮานอยเลขท้ายสองตารางครับมาได้ทั้งสามฮานอยครับพิเศษปกติและ วี พี ครับสูตรคำนวณสูตรนี้เน้นไปที่ฮานอยปกติครับรอบ สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ มาสรุปนะครับเลขเด่นนะครับในชุดสามตัวสองตัวบนสองตัวล่างหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับเลขเด่นในชุดนะครับสามตัวบน ผมเน้นไปที่สองเก้าเจ็ดนะครับเน้นไปที่สองเก้าเจ็ดลองไปที่หนึ่งสี่สองครับ ชุดสองตัวบนครับเน้นเก้าเจ็ดครับรองสี่สองครับสองตัวบนครับเน้นเก้าเจ็ดรองสี่สอง สองตัวล่างครับเน้นสี่เจ็ดรองเก้าแปดครับนี่คือชุดสรุปเด่นนะครับเลขท้ายสามตัวสองตัวบนสองตัวล่างของหวยฮานอยมาได้ทั้งสามฮานอยครับพิเศษปกติและ VIP ครับสูตรคำนวณสูตรนี้ครับเน้นไปที่ฮานอยปกตินะครับรอบ สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีจะทราบผลกันนะครับ มาดูชุดเด่นสองตัวบนสองตัวล่างครับจากเลขสูตรที่ผมได้คำนวณจับคู่เด่นสองตัวบนล่างก็จะมีสี่ สอง สี่ เจ็ด เก้า สอง เก้า เจ็ด สี่ แปด เก้า แปดทั้งหมดหกชุดครับในหกชุดนี้มาได้ทั้งสองตัวบนทั้งสองตัวล่างครับแต่ที่ผมดึงเด่นไว้อยู่ที่นะครับเก้าเจ็ด สี่สองเน้นบนครับสี่เจ็ดเก้าแปดเน้นล่างครับรวมทั้งหมดมีหกชุดเท่านั้นครับหกชุดนี้มาได้ทั้งบนทั้งล่างครับมาลุ้นกันครับนี่คือข้อมูลแนวทางหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับที่ผมได้นำมาลงที่สมาชิกดูเป็นการประกอบการตัดสินใจสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมโปรดใช้การพิจารณญาณรับชมก่อนตัดสินใจด้วยครับตัวเลขทุกตัวเลขที่ได้นำมาลงที่สมาชิกดูเป็นเลขสูตรคำนวณครับสูตรคำนวณสูตรนี้จะมาตามสูตรหรือไม่จะออกตามสูตรไม่ต้องมาติดตามผลการออกสลากหวยฮานอยทั้งสามฮานอยกันได้งวดประจำวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมครับขอบคุณสมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางการคิดการคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลแนวทางหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP งวดประจำวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลงที่สมาชิกดูเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับจะได้เป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆเลขเด่นๆลงคลิปให้กับสมาชิกได้ติดตามรับชมกันอีกในคลิปต่อไปครับขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีทุกคนนะครับถูกสลากหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับพิเศษปกติและ VIP งวดประจำวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เฮงๆรวยกันทุกคนทุกท่านครับพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ